ปัญหาจะถามหนึ่งข้อรอบเช้าเดินจงกรมประมาณห้านาทีรวมรู้สึกเจ็บแปลบทางลิ้นปี่ ลงไปทางด้านแขนซ้ายและจะเป็นลมจนต้องออกจากการเดินจงกรมและนั่งจนหมดเวลา แต่ช่วงแปดโมงไม่มีอาการเกิดขึ้นเลยเพราะสาเหตุใดคะอันนี้หลายอย่าง บางทีคุณไปเกร็งมั่งลม ลมตีขึ้นมั่งเสียดจุกเสียดบ้าง เยอะไปหมดครับอย่าไปนั่นเหรอ ผ่านมาก็จบ เพราะบางทีมันสงสัยไม่ได้เรา มันเดาไปได้เยอะ ดังนั้นเราก็ห้ามเราก็อย่างเดียวคือไม่เดา มาก็มามาก็ตั้งรับ ไม่รู้อะไรก็ตั้งรับนะครับแล้วก็พอมันผ่อนคลายไปแล้วก็จบ ถ้ามันไม่มันไม่มาซ้ำๆนี่ก็ถือว่าจบ ถ้ามันมาซ้ำๆนี่มันก็เออเฮ้ยสงสัยเราต้องไปหาหมอตรวจหน่อยปรึกษาหมอ เพราะมันเป็นเรื่องของกาย นะครับคุณก็ต้องดูจิตก่อนพอกายมีอาการอย่างนี้ปั๊บดูจิตว่าคุณมีความเครียดไหม ความเครียดเริ่มจากทุกอย่างครับระบบร่างกายมันรวน นะครับแล้วก็อายุเราก็ไอ้นู่นไอ้นี่ใช้ การนอนการอะไรถูกท่าถูกอะไรไหมคุณก็ต้องไปเรียนรู้เรื่องพวกนี้ทางโลก เพื่อผ่อนคลายลด ลดการทางโลก นะครับ อาตมาไปดูหมออันหนึ่งเขาเขาแนะนำนะครับเขาแนะนำว่าไม่ต้องออกคือถ้าอายุเกินเจ็ดสิบแล้วเดินนี่ไม่ช่วยนะครับ เดินเยอะนี่ไม่ช่วยนะครับ ทฤษฎีที่เดินวันละหมื่นเก้านี่ลบไปเลยครับของญี่ปุ่น เขาบอกถ้าอายุเกินเจ็ดสิบแล้วเดิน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 ไม่ไหวแล้วเพราะ มันจะมีระบบตรงกล้ามเนื้อตรงตรงน่องเนี่ยลึกๆเนี่ยมันจะมีก้อนหนึ่ง ไอ้ตัวตัวอันเนี้ย คุณต้องบริหารตัวนี้เพราะอะไรตัวนี้มันสำคัญในการที่ จะ ดันเส้นเลือดดำให้ขึ้นมาที่หัวใจ ดังนั้นถ้าขาก้อนเนื้อกล้ามเนี้ยมันกล้ามเนื้ออ่อนล้าอ่อนแรงเนี่ย มันจะดันเลือดขึ้นมาล้าที่หัวใจไม่ได้แล้วเลือดก็จะเป็นพิษ ง่าย นะครับเขาสอนเนี่ยเดี๋ยวก็โทษนะตรงนี้นะ บอกทำท่านี้ท่าเดียว สำหรับอายุเจ็ดสิบขึ้นไปอาตมาก็ต้องทำเนี่ย ลมขึ้นปุ๊บสมองโล่งเลย แล้วนั่งเนี่ยท่านั่งเนี่ย แล้วเวลา นั่งยกเนี่ยถ้าเท้ากดเนี่ยให้ให้เท้าเหมือนกับนั่งคุกเข่าเนี่ยทำไมคุกเข่าแล้วเลือดมันไปขึ้นขึ้นสมองได้ดี เพราะมันไปกระตุ้นก้อนกล้ามเนื้อก้อนเนี่ยที่ มันเขาเรียกว่าหัวใจดวงที่สอง ตรงน่อง นะครับไอ้เดินก็ไปกระตุ้นตัวนี้แต่หมอเขาบอกว่ามัน มันไปไม่ถึงเดินแล้วมันไปกระตุ้นตัวนี้ไม่ถึง ใช้นั่งเงี้ยพอนั่งปุ๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ค่อยลง นะครับ เนี่ยเท้าเท้าเนี่ยเขย่งส้นเท้าเนี่ยเหมือนกับเขย่งส้นเท้าแต่คนสูงอายุมันเขย่งไม่ไหวเดี๋ยวล้ม ก็ให้นั่งเขย่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า ถ้าเราปรับด้วยใหม่ๆนี่ปรับหายใจหายใจเข้า หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็วางหายใจออก นะดูลมหายใจไปด้วย ดูการหายใจไปด้วย แค่นี้ครับทำทำเป็นชุด พอรู้สึกเริ่มตึงเริ่มเมื่อยเริ่มเวียนหัวแล้วหยุด นะครับ อย่าทำอะไรที่มากเกินไป อย่าทำอะไรที่น้อยเกินไปนะทำให้พอดีนะบางคนชุดเนี่ยสิบห้าครั้งกำลังพอดีถ้าบางคนอันนั้นหน่อยยี่สิบครั้งกำลังพอดีนะเอาที่พอดี ท่านี้ท่าเดียวครับถ้าอายุเกินเจ็ดสิบ แล้วมันไปช่วยกระตุ้นเรื่องสมอง ดังนั้นการดูเรื่องพวกนี้เนี่ยสำคัญ มันต่ออายุคุณได้เยอะ นะครับไม่ต้องไปตัดเวรตัดกรรมเรื่องกฎแห่งกรรมเลย สุขภาพนั่นแหละคือ สะเดาะเคราะห์ตัดเวรตัดกรรม นะครับยกเว้นว่าคุณหดหู่ไม่อยากอยู่แล้วอย่างเงี้ย ก็ไปอีกเรื่อง อยากตายตายไปซะไม่อยากอยู่เลยก็ไปอีกเรื่อง ก็แล้วแต่คุณ ดังนั้นพอคุณคิดอย่างนี้คุณขาดเลยอะไรครับในข้อนี้ ขาดทำตัวเองให้ก้าวหน้า นะ พูดอะไรก็เข้าหมดเลยเนี่ยในสิบข้อเนี่ย สำหรับชีวิตปุถุชนเนี่ยพูดอะไรเข้าหมดเลยสิบข้อนะครับ อ่าสี่โมงพอดีเวลาพอสมควรนะอดทนนะ